างแบบนี้นะครับ แล้วน้ำหมักใบหูกวางพี่เสกทำยังไงนะครับ วันนี้พี่เสกไม่ได้มีอะไรเลย ง่ายจัดเลยนะน้ำหมักใบหูกวางพี่เสกจะมาสอนนะของพี่เสกใช้แค่นี่เห็นไหมนี่มาดูใกล้ๆดิ ใบหูกวางธรรมดาไม่เอาก้านออกด้วยนะไม่เอาก้านออกด้วย แต่ต้องเป็นแห้งกรอบนะตอนที่เก็บมานะครับ ต้องย้ำว่าเป็นแห้งกรอบนะนี่นะครับ ใส่ลงไปแบบนี้แล้วตีออกหนึ่งคืนนะพี่เอกก็จะใส่นี่เข้าไปเป็นตัวเสริมนะนี่ อะควาติกนะครับอะควาติกบีนะครับใส่เข้าไปเป็นตัวช่วยเสริมนะครับทำให้ปลาไม่ป่วยง่ายนะครับ ช่วยทำให้ปลาคึกเพิ่มขึ้นนะครับ ของพี่เสเอกเป็นสูตรของพี่เสเอกนะแค่นั้นเลยนะครับ ส่วนการเปลี่ยนน้ำเนี่ยเมื่อวานพี่เสเอกเปลี่ยนน้ำใช่ไหมพอเปลี่ยนน้ำเสร็จปุ๊บพี่เสเอกจะใส่เกลือลงไปในโหลนะจะไม่มาใส่ในน้ำหมัก มันทำให้เรากะปริมาณเกลือได้ครับอย่างผมเปลี่ยนน้ำเสร็จปุ๊บก็ใส่เกลือลงไปเลย เกลือทำหน้าที่อะไรเกลือสมุทรแบบนี้ นี่เกลือสมุทรแบบนี้นะครับนี่เกลือที่ไม่มีสารไอโอดีนนะเกลือแกงใช้ไม่ได้ต้องเป็นเกลือสมุทรแบบนี้นะ ใส่ลงไปหยิบมือหนึ่งเกลือสมุทรทำหน้าที่อะไรครับเกลือสมุทรทำหน้าที่เลยหนึ่งนะครับ ฆ่าเชื้อในน้ำ เวลาที่มันมีเชื้อโรคมีปรสิตตามตัวเงี้ยมันจะช่วยฆ่าเชื้อช่วยกำจัดปรสิตได้อย่างสมมติเวลาเราใส่ไปมันเกลือมันไปกองอยู่ก้นเหลี่ยมใช่ไหมไอ้พวกความเค็มเนี่ยพวกเกลือไปกองอยู่ก้นเหลี่ยมอยู่แล้วเวลาปลามันอาศัยอยู่มันอาศัยอยู่ด้านบนพอมันมีปรสิตเกาะหรือมันมีเชื้อโรคเนี่ยมันจะว่ายลงไปคลุกเกลือ นะครับมันทำให้ฆ่าปรสิตได้แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคในน้ำไปในตัวนะครับแล้วก็ทำให้ปลาคลายเครียดได้นะครับมันต้องใส่ปลามันก็จะช่วยทำให้ปลาคลายเครียดได้กลับมามีสีสวยนะทำให้ปลามีสีสวยดีนะครับแค่นี้เองนี่เป็นเทคนิคของพี่เสเอกทำยังไงให้ปลาสวยแค่นี้เลยไม่มีอะไรนะครับใส่น้ำหมักใส่เกลือสมุทรนะครับน้ำหมักก็ใส่เพิ่มไปพี่เสเอกใส่นี่อะควาติกบีนะครับต้องมีอันนี้ต้องมีสำหรับพี่เสเอกนะสูตรคนอื่นอาจจะไม่มีก็ได้นะ นี่ครับถ้าสนใจนะเดี๋ยวพี่เสเอกก็จะปักตะกร้าไว้ให้นะเกลือสมุทรก็มีหาซื้อเกลือสมุทรเนี่ยต้องบอกว่าน้องๆอาจจะเครียดนิดนึงไปหาซื้อตามร้านทั่วไปอาจจะไม่มีนะครับก็เน้นให้ไปซื้อตามร้านปลาสวยงามนะแต่ถ้าหาไม่ได้เดี๋ยวพี่เสเอกปักตะกร้าไว้ให้แล้วก็นี่อะควาติกบีนะถ้าใครอยากใช้สูตรพี่เสเอกเดี๋ยวพี่เสเอกปักตะกร้าไว้ให้ครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับสาระดีๆนะในการเลี้ยงปลากัดครับไม่มีอะไรเลยเทคนิคง่ายๆนะทำให้ปลาสวยได้แล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม